คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
มาดูโปรแกรมฟุตบอลคืนนี้หน่อยครับทุกคน วันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ก็ถือว่าฟุตบอลลีกกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วมันเป็นห้วงของโปรแกรมทีมชาติ ฟุตบอลลีกกลับมาก็มีหลายลีกน่าสนใจครับ ลีกใหญ่ๆก็กลับมากันครบนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะมีถึง แปด คู่นะ นี่ คู่แรกก็เลสเตอร์กับเชลซีเปิดหัวเลยตอนทุ่มครึ่ง แล้วก็ดึกสุดก็จะเป็นลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลตอนเที่ยงคืนครึ่ง ส่วนกันโชเซเรียอิตาลีเนี่ยจะมี สาม คู่นะครับ ซึ่งก็จะมีคู่เอกอย่างลาซิโอกับยูเวนตุสตอนเที่ยงคืนฟิออเรนติน่ากับเอซีมิลานตอนตีสองสี่สิบห้า เออ น่าสนใจนะฮะ ส่วนลาลีกาสเปนเนี่ยมี สี่ คู่ด้วยกันครับ บาร์เซโลนาเจอกับเอสปันยอนตอนตีสาม มีแอตเลติโกมาดริดตอนเที่ยงคืนครึ่งด้วยนะ เจอกับโอซาซูน่า เออ ก็น่าสนใจเหมือนกัน แล้วก็บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ จะมาตั้งแต่ช่วงสามทุ่มครึ่งนะ เลเวอร์คูเซ่นก็มีโปรแกรมเจอกับโบคุมนะ ดอร์ทมุนด์เจอสตุตการ์ด มุนเช่นกลัดบักกับกอยเตอร์เฟิร์สนะ แล้วก็ไม่มีไม่มีบาเยิร์นมิวนิกนะครับ ส่วนลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ คืนนี้มีปารีสแซงต์แชร์แมงตอนห้าทุ่มด้วยครับ เจอกันน้อง โอ้โห ลูกครึ่งควบสองนะ เปิดตั้งหลักเอาไว้นะ บังคับมีสองประตูนะ ส่วนอื่นๆก็จะมีเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ คืนนี้มี สิบ คู่ด้วยกันนะ ไล่เรียงโปรแกรม เช็คแฮนดิแคปอัตราการต่อรอง แล้วก็เรทการจ่ายก่อนจะลงเดิมพันด้วยนะครับทุกคน อ่า แล้วก็ลีกเล็กๆ ลีกรองๆเนี่ยมีอีกเพียบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลื่อนดูโปรแกรมกันได้นะฮะ ชอบคู่ไหน รักทีมไหนก็สามารถเลือกลุ้นเลือกเชียร์กันได้เลยนะ อ่ะ ตามโปรแกรมนะ เพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ใต้คลิปนะฮะ แล้วก็อยู่ตรงแถบด้านล่าง เพื่อนๆแอดไลน์เข้ามาปุ๊บ เช็คโปรแกรมกันก่อนนะ ฟุตบอลคืนนี้มีอะไรน่าสนใจ และค่อยลุ้นค่อยเชียร์ ซึ่งก็สามารถจะลุ้นบอลสดไปได้เหมือนกันนะครับ กับช่วงเวลาที่บอลเตะนะ เช็คผลการแข่งขันได้เลยนะครับ แอดไลน์เข้ามาครับ ไอ ดี ไลน์อยู่ตรงแถบแล้ว ทีนี้นะครับมาดูคู่ทีเด็ดบวกสิบกันหน่อย ผมเนี่ยก็คงจะไปโฟกัส อ่าลีกอื่นไม่ได้นะ ก็คงจะต้องโฟกัสไปที่เกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ซึ่งก็จะเล็งไปที่คู่ดึกสุดของคืนนี้อ่ะอยู่ตรงไหนนี่ ลิเวอร์พูลเล่นที่แอนฟิลด์จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้เลยนะครับ คิกออฟตอนเที่ยงคืนครึ่งนะ ลิเวอร์พูลในบ้านอาร์เซนอลมาเยือนนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาปักหลักปักธงเอาไว้ที่ลิเวอร์พูลต่อหนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่ง ต้องมีถึงสองประตูนะ ถึงจะได้เฮนะครับ เปิดยั่วๆเลยเรทจ่ายจ่ายเต็มด้วยนะครับ คุณเชียร์เท่าไหร่คุณได้เท่านั้นนะครับ แต่ถ้าไปเชียร์อาร์เซนอลในเรทเนี้ยนะ บอลรองเนี่ยจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง อีกหนึ่งเรทนะครับ เปิดมาลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ นี่ต่อเรทนี้ฮะ หนึ่งจุดศูนย์ ก็คือบังคับมีสองประตูแหละ แต่ว่าถ้าชนะลูกเดียวก็ไม่ไม่เสียนะ ก็เชียร์ฟรีไปนะครับ เรทจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับทุกคน ส่วนอีกหนึ่งเรทอันนี้บังคับเม็ดสองจริงๆแล้วนะ ก็คือหนึ่งลูกครึ่งหรือว่า หนึ่งจุดห้า นะครับ จ่ายเต็มเหมือนกันนะครับเนี่ย จ่ายเต็มเหมือนกับเรทลูกควบลูกครึ่งเลยนะ แต่ว่าเรทเสียเนี่ยจะเสียน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ ส่วนสกอร์สูงเนี่ยมี สาม แบบนะครับก็คือ สาม ลูกควบ สาม ลูกครึ่ง แล้วก็มี สาม ลูกครึ่ง แล้วก็ สาม ลูก เปิดตั้งหลักปักธงเอาไว้ สาม rate ด้วยกันนะครับ rate จ่ายก็อยู่ตรงนี้นะทุกคนดูได้ ส่วนตรงนี้เชียร์ลิเวอร์พูลชนะนะจ่าย หนึ่งจุดสี่สอง เชียร์อาร์เซนอลจ่าย ห้าจุดสี่ศูนย์ มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ สี่จุดห้าศูนย์ ครับ สกอร์จบเลขคี่จ่าย ศูนย์จุดเก้าสอง จบเลขคู่จ่าย ศูนย์จุดเก้าศูนย์ อันนั้นคือเต็มเกม ทีนี้ ครึ่งแรกเปิดเหมือนกันนะครับทุกคน ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็คือบังคับชนะครึ่งแรกแหละ จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า แต่ถ้ามองว่าอาร์เซนอลเอาอยู่ในครึ่งแรกนะ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง อ่า จ่ายฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ ส่วนอีกหนึ่ง rate ก็คือลิเวอร์พูลต่อปอนะ เนี่ย ต่อปอเลยนะครับ เสมอควบครึ่งนะ จ่าย ศูนย์จุดหกสี่ แล้วก็ครึ่งควบลูกนะ ฝั่งลิเวอร์พูล อันนี้จ่ายเต็มนะครับ ครึ่งแรกก็ต้องมีอ่ะ ต้องมีหนึ่งประตูเป็นอย่างน้อยอ่ะ ส่วนสกอร์สูงครึ่งแรกเนี่ย เปิดเอาไว้ก็คือ หนึ่งลูกควบ หนึ่งลูกครึ่ง อันนี้ก็ต้องมียิงรวมกันสองประตูนะครับ แล้วก็มีหนึ่งลูกครึ่งด้วยนะแล้วก็หนึ่งประตู อันนี้คือสกอร์สูงนะตั้งหลักปักธงเอาไว้นะครับ เชียร์ลิเวอร์พูลชนะครึ่งแรกจ่าย หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เชียร์อาร์เซนอลจ่าย ห้าจุดแปดศูนย์ มุมเสมอจ่าย สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จริงๆ เพื่อนๆสามารถที่จะเช็ค rate ได้เลยนะครับ อย่าง กรณีที่ลิเวอร์พูลต่อ หนึ่งลูกควบ หนึ่งลูกครึ่งอ่ะ ทุกคนก็มาคลิกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เราก็มาเช็คก่อน ก่อนที่จะวางเดิมพันนะสมมุติเราจะเชียร์หนึ่งร้อย เห็นไหมมันก็จ่าย สองร้อย รวมทุนอ่ะ เพราะว่าได้เต็มอ่ะ นะครับ ง่ายๆนะ ทุกคนก็สามารถเช็คก่อน ก่อนที่จะเลือกเดิมพันนะฮะ ทีนี้นะฮะผมก็เดี๋ยวไปดูผลงานดูสถิติอะไรต่างๆหน่อยนะฮะ เข้าที่ Soccerway แล้วกันนะ อ่ะ ตรงนี้ ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับสี่ นะครับ ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบสอง แต้ม สิบเอ็ด นัด อาร์เซนอล ยี่สิบ แต้มนะ ผลงานดีมากครับ อาร์เซนอลในช่วงหลัง เนี่ย เกมลีกล่าสุดก่อนเบรกทีมชาติ ลิเวอร์พูลแพ้เวสต์แฮม สามสอง ไปเยือนนะครับอ่าไปเยือน แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ไม่แพ้ใครนะ อาจจะมีแบบสะดุดเสมอไบรตันนะ แต่ว่าก็มาชนะแอตเลติโกมาดริดได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ผลงานอาจจะมีสะดุดแหละในเกมกับเวสต์แฮมนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงในลีกสองเกมหลังก็ไม่ไม่ชนะนะ เสมอไบรตันแล้วก็มาแพ้เวสต์แฮมอ่ะ ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยทุกคนดู ในลีกเนี่ยโอ้โหไปชนะเลสเตอร์ ชนะวัตฟอร์ดนะครับ ก็ผลงานดีมากนะห้าเกมหลังไม่แพ้เลยอาร์เซนอลอ่ะ เขาเรียกว่าทีมของมิเกลอาร์เตต้าตอนนี้กำลังขึ้นหม้อเลยนะ ฟอร์มมั่นใจมากๆนะครับ โอ้โหนี่ทุกคนดู list รายชื่อตัวเจ็บดิลิเวอร์พูล แอนดรูว์โรเบอร์สัน โรเบโตฟิมิโน ฮาวิเอเลีย จอร์แดนเฮนเดอร์สัน โจโกเมส นาบิเกอิต้า เคอร์ติสโชน เจมิลเนอร์ โอ้เจ็บเพียบเลยนะฮะ ส่วนของอาร์เซนอลก็ตัวที่เจ็บอาจจะมีเนี่ยโอบาเมยองเนี่ยอาจจะต้องเช็คหน่อยนะ ปาเตอ่าแล้วก็ชาก้าเออจะต้องเช็คคอนนาซินัตอะไรอย่างงี้นะอาจจะต้องเช็คนะครับ แต่ผมไปดูสกอร์ที่เขาคาดการตัวผู้เล่นนะ สิบเอ็ด ตัวจริงอ่ะ เนี่ย ของลิเวอร์พูลอาจจะหนักหน่อยเพราะว่าเนี่ยโรเบอร์สันอาจจะเล่นไม่ได้ก็จะเป็นคอสตาซิมิการ์แทนใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางเนี่ยฟาบินโยบอกว่าน่าจะลงได้นะครับ แต่ว่าโอ้โหตัวที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเตียโกคันตาล่ากับออกเลตเชมเบอร์เลนเนี่ยโอ้โหน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ส่วนกองหน้าเนี่ยดิโอโกโชต้านะมาเน่กับซาร่าก็ พร้อมประสานงานแม้ว่าจะไม่มีฟิมิโน่ก็ตามส่วนโอมาเมยังของอาร์เซนอลเขาคาดว่าจะลงได้นะเนี่ยจะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วก็เกมรุกก็มีโอเดการ์ดนะแล้วก็ สมิธโรแล้วก็ ซาก้านะครับบูกโยซาก้าส่วนปาเต้ก็คาดว่าจะลงได้นะ ส่วนเกมรับมันดีมากเลยนะช่วงนี้โทมิยาสึเบนไวท์นะครับ มาการเยสแล้วก็เทียนี่นะประตูก็อารอนดัมเดล ผลงานกำลังดีเลยนะครับก็เนี่ยเนี่ยโฉมหน้าสิบเอ็ดตัวจริงที่วูสกอร์เขาคาดนะครับอันนี้ต้องบอกว่าคาดการณ์นะครับทุกคนอ่ะทีนี้กลับมาดูครับจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยทุกคน ซึ่ง ผมมองว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่าอยู่แล้วนะด้วยการเล่นในบ้านด้วยนะฮะแล้วก็ฟอร์มอะไรต่างๆมันอาจจะมีความขี่อาร์เซนอลนิดๆนะฮะยิ่งสถิติการเจอกันในช่วงหลังๆด้วยแต่อาร์เซนอลผลงานดีในช่วงเนี้ย มันก็น่าคิดเหมือนกันว่าเกมเนี้ย อ่ะน่าจะเอาอยู่นะฮะซึ่งผมมองว่าถ้าแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดเกินหนึ่งประตูหรอกลิเวอร์พูลเต็มที่ก็แค่เฉือนเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เปิดออกมาให้แบบโอ้โหลูกควบลูกครึ่งผมก็ยังมองว่ามันเป็น rate ที่ค่อนข้างเสี่ยงสำหรับใครจะเชียร์ลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์พูลอาจจะต้องประคับประคองตัวให้เก็บชัยชนะให้ได้ในเกมนี้ก่อนนะอาจจะไม่ต้องไปมองไปมองถึงการแบบยิงเยอะซึ่งจริงเจอร์เก้นคล็อปเขาก็มีวิธีการในการที่จะ เก็บผลการแข่งขันได้เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าจะแบบเออเปิดลูกบ้าบุกอย่างเดียวเพื่อจะเอาประตูแล้วสุดท้ายก็โดนโต้โดนสวนอะไรเงี้ยคือถ้าเขานำเขาอาจจะปิดเกมได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมว่าอาร์เซนอลบอลรองน่าเชียร์สำหรับคู่นี้นะฮะซึ่งทีเด็ดบวกสิบของผมผมจึงให้เลือกเชียร์ไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลมีดีพอนะครับที่จะไม่แพ้ขาดแล้วดีพอที่จะเก็บแต้มออกจากแอนฟิลด์ในค่ำคืนนี้ได้ด้วย แล้วก็อย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ